เรื่องจริงเรื่องจริงจากผ่านจอใช่ไหม
อืม
จริงค่ะเดี๋ยวก็มาเชอรี่เขาเดี๋ยว
เบาหวาน ลด
จะขาดใจเยอะ
เป็นไงตอนแรกเบาหวานเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบแปด
เมื่อวานไปตรวจมาเป็นไงคะ
ร้อยสามสิบ
ลดลงหมอบอกว่าไง
ปกติให้ยาลด ตอนเช้าไม่ต้องกินยาเบาหวานเพราะน้ำตาลลงมาก
ไม่รู้
แล้วพ่อกินชาไปกี่กล่อง
สะ
หกกล่องมั้ง
ถึงหกรู้ที่เอามาให้ไม่ถึงหรอ
ถึง
ถึง
ถึงเหรอ
ถึงหก
เอองั้นแสดงว่านี่กี่กล่องอะ
ประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหม
เออหกทิ้งไปเสียหลายกล่องแล้วนะ
อืม
เป็นไงคะ confirm ว่า
พ่อมาก่อนด้วยนะ
เบาหวานลด
พ่อมาก่อน
เบาหวานลดความดัน
น้ำหนักลดกี่โลเออความดันดีไหมความดันดีไหม
ความดันดีความดันปกติ
ตอนแรกความดันสูงใช่ไหม สูงหรือต่ำวะพ่อ
สูงความดันสูงตอนนี้ความดันก็ปกติ
ตอนนี้เป็นตัวแทนจำหน่ายแล้ว
เบาหวานปกติตอนนี้เป็นตัวแทนจำหน่าย
กล่องละเออเมื่อกี้มีคนขอซื้อหนูอะกล่องเนื้อที่ร้านกุ้งอะ
อืม
จะเอามาให้พ่อไง อ่ะขายเลยกล่องเท่าไหร่ขายไหม
ไม่ขาย ขาย
สองร้อยเก้าสิบโอ้โหเก้าเก้าด้วย
สองร้อยเก้าสิบเก้า
<laughs> confirm ว่าดีใช่ไหมอันนี้
ดีดีกินแล้วเบาหวานลดแน่นอน